พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง KTM ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา บริษัทเบิร์นรับเบอร์จำกัด และผู้จำหน่าย KTM ได้มีการประกาศทิ้งทวน ปรับลดราคาครั้งสุดท้าย รวมทั้งหมด 4 รุ่นประกอบไปด้วย RC 390 390 Duke 250 Duke และ 200 Duke โดยคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยครับว่า เป็นการประกาศราคาของบริษัทใหม่ใช่หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ เป็นการประกาศครั้งสุดท้ายของบริษัทเบิร์นรับเบอร์จำกัด ซึ่งจะหมดวาระในการเป็นผู้จำหน่ายในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนี้ หลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ก็จะมี distributor หรือตัวแทนจำหน่ายรายใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน ดังนั้นเบิร์นรับเบอร์จะได้มีการทิ้งทวนครั้งสุดท้าย ระบายสต็อกออกไปให้หมดครับ นั่นก็คือ RC 390 จากราคา 219,900 บาท เหลือ 122,900 บาท 390 Duke จาก 209,900 บาท เหลือ 119,900 บาท ซึ่ง 2 รุ่นนี้มีจำนวนเพียงแค่ไม่กี่สิบคัน ปล่อยประกาศแป๊บเดียวก็หมดลงไปอย่างรวดเร็วครับ ส่วน 250 Duke และ 200 Duke ปี 2016 ซึ่งเป็นรุ่นเก่า ดีไซน์โฉมเก่านะครับ มีการประกาศปรับราคาจากรุ่น 250 Duke ที่วางไว้ 179,900 บาท ลงมาเหลือ 107,900 บาท ส่วน 200 Duke 129,900 บาท เหลือเพียงแค่ 77,900 บาท นับเป็นราคาที่สุดจะเย้ายวนใจ แต่ว่านี่คือโฉมเก่าปี 2016 นะครับ ไม่ใช่ปีใหม่แต่อย่างใด เข้าใจว่า 2 รุ่นนี้ยังมีสต็อกค้างเก่าอยู่มากมายหลายร้อยคันครับ จึงได้มีการประกาศปรับลดราคาลงมาอย่างมากมายถล่มทลายในครั้งนี้ ย้อนหลังกลับไปเมื่อครั้งบริษัทคุณค่าคอร์ปอเรชั่นทิ้งทวนครั้งสุดท้ายก็แบบเดียวกันนี้ครับ เหมือนกันกับเบอร์ลับเบอร์ในวันนี้นั่นเอง ส่งผลให้ใครหลายคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ ต้องเจ็บช้ำน้ำใจไปพอสมควรทีเดียว ต้นปีที่แล้วในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2562 บริษัทเบอร์ลับเบอร์จำกัดได้มีการประกาศยุติการจำหน่ายมอเตอร์ไซค์อย่างเป็นทางการของ KTM มีการปรับลดราคาลงมาอย่างมากมายแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ลดยิ่งกว่าครั้งที่แล้ว หลายคนดีใจนะครับรีบไปจับจองกัน โดยเฉพาะรุ่น 390 Duke และ RC 390 ส่วน 250 Duke และ 200 Duke นั้นคาดว่าจะยังคงเหลือค้างสต็อกอยู่อีกหลายร้อยคัน เหตุที่ว่าหน้าตาของมันนั้นเป็นโฉมเก่า หน้าทู่ๆหน่อยไม่ใช่หน้าแหลมนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนที่เห็นรถแล้วก็นึกว่าเป็นโฉมใหม่ อย่างไรก็ดีครับด้วยราคาค่าตัวที่ถูกเพียง 77,900 บาท รวมถึงนะครับรุ่น 250 Duke ที่วางไว้เพียงแค่ 107,900 บาท นี่คือราคาครั้งสุดท้าย ย้ำนะครับว่ามันคือ 2 โมเดลที่ค้างคามาจากปี 2016 ก็คือเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนั่นเอง หลายคนสอบถามเข้ามาว่าเรื่องของศูนย์บริการจะสามารถใช้บริการได้ต่อไปหรือไม่ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ศูนย์บริการทั้งหมดที่มีอยู่จะยุติบทบาทลงไป จะมีการเอาป้ายลง เพราะว่าโชว์รูมทุกแห่งนะครับจะมีการเปลี่ยนจากการเซ็นสัญญากับเบอร์รับเบอร์มาเป็นบริษัทบลูมแห่งใหม่ เท่าที่ทราบในขณะนี้นะครับจะมีเพียงแค่ 2-3 รายเท่านั้นที่ยังคงดำเนินธุรกิจ KTM ต่อไป นอกนั้นจะปิดโชว์รูมและจำหน่าย KTM ไปอย่างถาวร ต้องมาดูต่อไปครับว่าโชว์รูมใหม่ของ KTM นั้นจะมีกี่แห่ง จะมีกี่ที่กี่จังหวัด จะว่าไปแล้วการทิ้งทวนของเบอร์รับเบอร์ในครั้งนี้ เป็นการทิ้งทวนแบบเจ็บปวดมากครับ เป็นการจากกันที่ไม่ดีเอาเสียเลย ถ้าหากจะมีการเจรจานะครับขายมอเตอร์ไซค์ล็อตสุดท้ายให้กับผู้จำหน่ายรายใหม่ เพื่อนำไปขายต่อในราคาที่แบบปกติ ไม่เป็นการทิ้งทวนแบบถล่มราคาให้เละเทะแบบนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ธุรกิจก็คือธุรกิจ ทางบริษัทเบอร์เบอร์จำกัดเองก็ขาดทุนกับ KTM ไปมากมายหลายร้อยล้านบาท คงไม่ยอมส่งไม้ต่อแบบง่ายๆ ให้กับบริษัทใหม่แน่นอน อย่างไรก็ตามครับ การเปิดตัวของ KTM ครั้งที่ 3 กับบริษัทผู้จำหน่ายรายใหม่นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างเร็ว ขณะนี้โชว์รูมแห่งใหม่บนถนนลาดพร้าวกำลังใกล้เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นโชว์รูมที่มีมอเตอร์ไซค์ 3 ยี่ห้อนะครับ แบ่งเป็น 3 โซนก็คือ KTM Bajaj และ Husqvarna มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า การเปิดตัวของ 3 ยี่ห้อใหม่นั้น จะมีมอเตอร์ไซค์ใหม่ประมาณ 8-10 รุ่น ในส่วนของ KTM นั้นก็คาดว่าจะมีอย่างน้อย 3-4 รุ่นครับ มาถึงตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจครับว่า ผู้ที่ซื้อมอเตอร์ไซค์จากโชว์รูมของ KTM ในช่วงที่ผ่านมา จะสามารถเข้าไปใช้บริการกับผู้จำหน่ายรายใหม่ได้หรือไม่ ถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทเบอร์เบอร์จำกัดเมื่อครั้งที่มีการรับไม้ต่อจากคุณค่าคอร์ปอเรชั่นนั้น ไม่รับนะครับมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อมาจากคุณค่าเข้าใช้บริการที่ศูนย์บริการของเบอร์เบอร์และโชว์รูมต่างๆ แต่ว่าในครั้งนี้ จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับต้องมาดูกันต่อไป ด้วยสปิริตของบริษัทใหม่ จะรับรถมอเตอร์ไซค์ KTM รุ่นเก่าๆที่ได้มีการซื้อขายกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ไปใช้บริการหรือไม่ โดยส่วนตัวผมแล้วก็อยากเห็นนะครับบริษัทใหม่ให้การต้อนรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นของ KTM ในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่ารายเก่านั้นจะทิ้งทวนอย่างเจ็บแสบก็ตาม เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ KTM จะเป็นอย่างไร ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ